Journey The Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota สนับสนุนโดย จี เอ็ม Magazine
โอ้โห นี่คือตอนเนี้ยท้องพี่แบบมัน
โหนิ่มเลยอ่ะ
หนูก็มี
คือมันอิ่มมากจริงๆอ่ะ
แต่หนูกินแบบพอดีพอดี คนที่กินเยอะที่สุดก็คือไข่มุกพี่ไม่คิดว่าหนูจะกินเยอะได้ขนาดเนี้ย
นี่ นี่ไข่มุกหรือปอบ
เออหนูเป็นปอบใช่ไหม
ไม่ใช่
แต่หนูกินเยอะมากเลยนะไข่มุกพี่ไอแทบจะไม่ค่อยได้กินเลย
หนู
ก็มันอร่อยนี่นา
คือนี่ปลาส้มตัวที่สองตัวที่สามแล้วนะ
ก็ปลาส้มที่เนี่ยอร่อยแล้วก็ดังด้วยใครมาเขาต้องซื้อกลับไปแต่ว่าหนูไม่ใช่ปอบนะ
ไม่เป็นไร
ถ้าหนูอย่าดุพี่กลัว
ไม่เห็นต้องดูเลยเอางี้เดี๋ยวพี่พาไป ใจเย็น เดี๋ยว เดี๋ยวพี่พาไปเจอ คนที่เขาทำปลาส้มจริงๆเลย เผื่อหนูอยากจะกินอีก หิวอยู่ไหม
หิว
โอ้โห
แต่ก่อนจะไปหนูขอเอาไปสักสองตัวไว้กินคืนนี้ได้ไหม
ก็ไปกินที่นู่นดีไหม
เราจะได้อีกเยอะไหม
ใช่เพราะว่าหนูจะได้ทำกินเองยังไงดีไหม
ได้อีกเยอะเลย
ดี
เออ อยากจะกินหนูหิวอะไรหนูอย่าโมโหได้ไหม
ไม่ได้หนูไม่หิว
อืม
อืม
หนูอย่าหัวร้อน
หนูอย่าโมโห เวลาหนูหิวแล้วโมโหทำให้พี่นึกถึงกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่
เหมือน
แต่ว่าหนูไม่ได้ฆ่าแม่นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหนูโวยวายอย่างเงี้ยแหละกระโชกโฮกห้า
หนูเนี่ยหนูวายๆอย่างเงี้ย
หนูจะฆ่าพี่แก
ถึง หยุดเออหนูใจเย็นหนูหนูปลามันตายแล้วหนูหนูหนูพอปลามันตายแล้วปลามันตายแล้วหนูหยุดหยุด
หนู หนูอย่าทำพี่ขอร้อง
สงสารมากเลยอ่ะ
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ใจเย็น หนูรู้จักไหมกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่
รู้จัก
ยังไง
รู้จัก
ก็เขาอะไปทำนามาแล้วทีเนี้ยเขากับลูกคนลูกคนลูกกับคนแม่คนที่หนึ่งกับคนที่สองคนนั้นคนนั้นคือลูกคนนี้คือแม่คนนั้นน่ะไปทำนาเหนื่อยๆมาแล้วก็กลับมาแล้วแม่ก็เตรียมข้าวมาให้ใช่ไหมแล้วลูกก็บ่นว่าทำไมมันน้อยจังลูกทำงานมาตั้งเหนื่อยก็เลยฆ่าแม่เพื่อจะได้ไม่ต้องมากินด้วยก็เลยกินแล้วทีนี้กินไม่หมดนึกถึงแม่
เขานี่คือใคร คนลูกคนลูก เออ
แม่ตายไปแล้วเราฆ่าแม่ไปแล้วไม่ทันแล้ว
หนูก็ต้อง มีสติเวลาหิวแต่พี่ก็รู้แต่พี่ก็เป็นหนูก็หิวหนูก็
ใช่ เวลา ใช่หนูต้องไม่หัวร้อนอายก็เป็นเวลาหิวอะ
แต่ไม่หนูจะไม่ฆ่าแม่หนูจะงงแง
หิวแล้ว ไม่นั่นแหละแล้ว
หนูไม่ได้ฆ่าแม่สักหน่อย
งงแง
อ่าไม่มีใครฆ่าแม่เนาะ
ฆ่าปลาเนี่ย
ใจเย็นๆนะเนี่ยหนู
ไม่เอาค่ะลูกไม่เอา
การหิวต้องไม่เกิดการฆ่านะคะ
ใช่
รู้ไหมเราหิวเราก็ต้องหากินแล้วสงบสติอารมณ์เนาะเรื่องกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ตำนานมันเป็นแบบนี้
บางคนก็เรียกธาตุกล่องข้าวน้อย บางคนก็เรียกเต็มๆว่าธาตุกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ อยู่อำเภอตาดทอง เป็นเจดีย์เก่าสมัยขอม รูปทรงแปลกไปจากเจดีย์ทั่วไป เพราะว่ามีลักษณะเป็นกล่องข้าวสมัยก่อน
แล้วเท่าที่พี่รู้มานะคนส่วนมากเรียกผิดด้วย ไปเรียกพระธาตุกล่องข้าวน้อยที่ถูกต้องต้องเรียกว่า ธาตุกล่องข้าวน้อยเพราะภายในบรรจุอัฐิบุคคลธรรมดาไม่ใช่เป็นอัฐิของพระบรมสารีริกธาตุเหมือนพระธาตุทั่วไป
คุณแม่คะช่วยบอกวิธีการทำปลาส้มของชาวจังหวัดยโสธรหน่อยได้ไหมคะ
อ๋ออยากกินอยากกิน
ได้ค่ะ
หยิบเกลือ
ทาเกลือก่อนค่ะ
มาทา
เดี๋ยวผมขอถามขัดจังหวะนิดนึง อันนี้อยากรู้มาก
เชิญ
ส่วนใหญ่ปลาส้มเนี่ยใช้ปลาอะไรเออ
ปลาตะเพียนค่ะ
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนก้างเยอะนะแม่
ก้างเยอะแต่ว่ามันอ้วน
ใช่ มันอ้วน คือคือปลาตะเพียนเนี่ยเหมาะเหมาะสำหรับทำปลาส้มเลยถูกไหมครับ
มันอร่อยกว่ากันค่ะ ใช่ค่ะคลุกด้วยข้าวด้วยค่ะข้าวเหนียวนึ่งสุก
อันนี้ข้าวเหนียวนึ่งสุก
อ่าไปยืนรอนู่นไป
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงต้องคลุกข้าวเหนียวนึ่งสุกอะคะ
เพื่อเอ่อให้มันเปรี้ยวค่ะ
แล้วอุปกรณ์การทำปลาส้มเนี่ยแม่ มีแค่นี้เลยเหรอครับ
ค่ะ
แค่สามอย่างนี้คือมีอันนี้คือข้าว
ข้าวเหนียว
ข้าว
เหนียว
นึ่งสุก
เหนียว
เกลือ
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 และกระเทียม
กระเทียม และปลาด้วยนะห้ามลืมนะ
อ๋อ อ้าว
เฮ้ยมันก็ต้องมีอยู่แล้ว
นั่นก็ต้องมีส้มด้วยดิ
เย้ยไม่ใช่
ปลาส้ม แล้วก็กระเทียม
ส้มคืออะไรปลาส้มนี่คือ
เอาไว้อย่างนี้
เป็นการถนอมอาหารชนิดหนึ่ง
อืมเป็นการถนอมอาหาร
อ๋อ เอาพี่เกดไปส้มหน่อยได้ไหม
ภาษาอีสานก็คือปลาเปรี้ยวแหละ
ถึงพี่ไม่ใช่อาหารแต่พี่ก็กินแล้วอร่อยนะน้อง
หนูสนใจปลาค่ะพี่เก๋
อ่าใช่พี่ก็สนใจปลาเหมือนกัน
ค่ะแม่นิ่งไปเลย
<laughs>
ต่อค่ะ
ต่อต่อกัน
ทำไมถึงไม่ใช้ข้าวสวยอะคะทำไมใช้ข้าวเหนียว
อืม
บ่ได้ค่ะต้องเป็นข้าวเหนียวเท่านั้น
มาถึงสีส้ม
ค่ะ
ปลาตะเพียนเอามาบั้งเกลือทาข้าวเหนียวทาข้าวเหนียวนี่คือข้าวเหนียวแบบนึ่งวันนี้หรือว่า
นึ่งวันนี้ค่ะ
ก็คือข้าวเหนียวตามท้องตลาด
นึ่งใหม่ๆแม่นค่ะ
แต่ทำไมอันนี้มันดูร่วน
เอามาทา
มัน
ร่วนอ่ะมันดูไม่เหนียวเลย
มันดูเหมือนเหมือนข้าวเก่า
แล้วก็กระเทียมแล้ววิธีการเก็บคือยังไงฮะ
มักไว้เลยค่ะนี่
ซีนไว้
เอาไว้อย่างนี้
อ๋อหมัก
ค่ะ
แล้วเอาไปใส่ไว้ที่ไหนตู้ยงตู้เย็นหรือว่า
ไว้
บ่ค่ะบ่ค่ะเก็บไว้
วางไว้อย่างนี้
วางไว้อย่างเงี้ย
เก็บไว้แล้วค่ะ
ปิดฝาปิดฝา
ต้องเอาอะไรปิด
ปิดฝาค่ะ
ไว้อืม
เอาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเทปใสๆอะ
แรปเอามาแรป
ซีนไงซีน
เอาเอามาเอามาแรปมาซีลไว้อย่างนี้ได้
แรปซีน
โย
เลยเหรอ
โย
ได้ค่ะ
โย what
เอามาแรป
อืม
แค่นั้นเลย
แล้วก็ไปนึ่งหรือสิทอดก็ได้แล้วแต่ชอบ
มันกับสีส้ม
มันก็จะออกรสเปรี้ยว
ปลาส้มทอดอร่อยมากเลยแม่แล้วก็แบบว่าใส่หอมเจียวอ่ะ
ค่ะนี่เลย
โอ้อร่อย
ๆนี่ไง
ค่ะนี่นะ
ถ่ายมือ
อือหือ
ปลาส้ม
ปลาส้ม
น้ำพริกน้ำพริก
มันอันนั้นพริก
อ่ะอันนี้ก็ผ่านไปแล้วสามวันก็ได้ปลานี้มาแล้วพี่เกดลองชิมค่ะ
ยังยังไม่ถึงสามวัน
เซิร์นค่ะ
เกใจเย็นนะ
แม่อันนี้เพิ่งทอดเสร็จเลยป่ะครับ
ทอดเสร็จตั้งแต่สามวันที่แล้วค่ะแม่บอก
โอ้ย
เรารู้พี่เกดชอบ
แต่แต่เราแต่เราอะผมกินได้ป่ะ
เชิญ
<laughs> ชอบอ่ะ
โอเค
อ้าวแล้วทุบหลังพี่ทำไมอะ
ไปได้
เชิญ
อาย อ้าว
เชิญค่ะแซ่บ
หนูรักแม่
เลินชุย
แซ่บเด้อสมเมืองยโส
โอ้
แซ่บอีหลีบ่ค่ะ
ต้องพริกต้องพริกด้วยต้องพริกด้วยยูเดี๋ยวมันจะ
อร่อย อร่อยจริงๆเปรี้ยวกำลังพอดีครับ
มันเปรี้ยวมาจากอะไรคะแม่มาจากข้าว
อร่อยมาก
จากข้าวค่ะ
ขอบคุณแม่มากนะครับ
ขอบคุณค่ะแม่
แม่ดูตกใจ
แม่ยินดีไหมครับ
ยินดีค่ะ
อ
อ่
อ๋
่า
า
อ
ขอบ นี่ไงแม่อ่า
แม่ตะลุงแงะ
เนี่ยผมผมเพิ่งรู้ว่าวิธีการทำปลาส้มง่ายอยู่แล้วน้องผมจะได้ไม่ต้องขึ้นมาซื้อปลาส้มบ่อยๆเขาชอบกินมากเลยจะได้เอาไปทำเองเด้อ
แมน
อืมสามอย่างนี้อย่าลืมนะ
อืม ใช่
แล้วก็อย่าลืมปลาด้วยนะปลาตะเพียน
ส้มด้วย
ควักไส้มันออกแล้วก็ดึกทิม แล้วก็ขูดขูดกันนั่น
ไม่มีค่ะหนู
แม่งงแม่งง
หนู
ทำไมอ่ะทำไมหนูอารมณ์ร้อนจังเลยลูก
หนูไม่หัวร้อน
ขอบคุณครับแม่ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
อายยกไปด้วย
ฝากนะค่ะเนี่ย
ได้ค่ะแม่
ฝากค่ะ
โอเคค่ะ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณครับแม่
ฝากอาจจะไป
ซ่อมด้วยบอกครับให้ซ่อมไปด้วยบอก
อาจจะไปเมื่อราคาบ้านนั้น
ไปแล้วเด้อแม่
แม่ไม่สนใจ
ก็ขอหน่อย
ไปละไปละ
แม่
ทานแล้วค่ะมาทานไม่ให้นะคะ
แม่ไม่สนใจ ห้า สี่ สาม action
เฮ้ยไอ้น้องชาย หน้าแกเหมือนผู้หญิงเลยว่ะนี่แล้วแกมาแถวนี้ไงแถวเนี้ยถิ่นข้านะเว้ย
มันก็ไม่เห็นมีป้ายติดเลยนี่ว่าถิ่นใครทำไมอะ
โอ้ไอ้นี่ปากดีอย่างเงี้ยอย่าอยู่เลยว่ะ อ้าว หืม คราวนี้ของจริง
อ้าว
พี่จะยิงหนูด้วยดอกไม้
พอแล้วพี่เกดโอ้ยจะอ้วก
เก่งจนเมื่อยตูดแล้วเนี่ย
สงสารดอกไม้ เล่นอะไรขนาดนี้เนี่ยฮะ
อ้าวก็ตลกอุปกรณ์อ่ะทำไมอ่ะมีปัญหาไหม
นี่รอปืนอยู่นานมากแล้วนะ
ปืนลืมออกมาอยู่หลังตู้เย็น นี่ด้านหลังนี่พุนไปหมดแล้วนะตะหลิวทิ่มตูดเมื่อกี้ พี่ไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องลงทุนแต่งตัววินเทจขนาดนี้พอแต่งทีไรนะท่ามันจะมาแบบ
เออ มันจะต้องเก๊กเราจะต้องไปขำเว้ย
ฮะนี่
เราก็ต้องแต่งตัวมันเข้ากับสถานที่พี่โอ้โห
พี่ดูบ้านเรือนเขาสวยขนาดเนี้ยเขาวินเทจ
จริง
นี่
ขนาดเนี้ยเราก็ต้องแบบว่าแต่งตัวเราจะได้ถ่ายรูปลงอินสตาแกรม
ยังไง ใช่และเห็นนี่เก่าๆแบบนี้สองร้อยปีนะครับผม
เออ
สองร้อยปี
อ่า
สองร้อยปี
ใช่
มันเท่าอายุพี่เกดเลยนะเนี่ย
อ้าวพี่สามเอ็ด
เฮ้ยแต่หน้าพี่แบบดูฟอสซิลมาก
โอ๊ย ไม่ว่าพี่เกดและแถวนี้นะเป็นย่านการค้าสำคัญสมัยอยุธยาแล้วจ้ะ
คลาสสิกเรียกพ่อ จริงๆ พี่จะอธิบายจริงๆเรียกพ่อคงไม่พอเพราะว่าเพราะว่าบ้านหลังนี้มีอายุเยอะกว่าพ่อมาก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 
กี่ปี
ปู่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 สองร้อยปีบรรพบุรุษคนจีนเนี่ยย้ายมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อสองร้อยปีที่แล้วแล้วก็แต่งงานกับคนพื้นเพที่นี่บ้านหลังนี้นะพี่จะบอกว่าสร้างมาตั้งแต่บ้านยังไม่เป็นปูนซีเมนต์ยังไม่มีปูนซีเมนต์ แล้วตรงเนี้ยคือเป็นบ้านดิน
ว่าแล้ว
แล้วรู้ไหมลักษณะพิเศษของบ้านดินเป็นยังไง
เป็นไงครับ
เย็นไงคุณดิฉันรู้
นี่ถูกต้อง
ไม่เพราะว่าเออเพราะว่าสมัยนี้ดิฉันอยากทำบ้านดินจริง
บ้านดินดีมากเพราะว่าถ้าเกิดฤดูร้อนเนี่ยในบ้านอาจจะเย็น
เออ
อืม
แต่พอถึงฤดูหนาวในบ้านจะอุ่นนี่คือข้อดีของบ้านดินและบ้านหลังนี้ยังมีคนอยู่จริงๆแล้วก็พี่ที่เขาอยู่บ้านหลังนี้ เขาเป็น generation ที่หกของบรรพบุรุษที่มาก่อตั้งที่นี่แล้วด้วยรับรู้ถึงความคลาสสิกไหม
คลาสสิกโอ้โหคุณนี่ถ้าอย่างนี้ไม่เรียกว่าคลาสสิกก็ไม่รู้ว่าจะอะไรที่เรียกว่าคลาสสิกได้แล้วนะ
นี่แหละวินเทจสุดๆสมกับการแต่งตัว
อืม
ของพวกเรา
จริง
สุดยอด
อืม ฮายชอบอ่ะถ่ายรูปไปเยอะมากเลยอ่ะ
จริง
เนี่ยที่เนี่ยนะฝรั่งเศสเข้ามามีอิทธิพลพี่เกตแล้วเขาก็เลยแบบเป็นแนวบ้านแบบชิโนโปรตุเกส
อ่ะฮะ มันมีเสน่ห์ดีและการผสมผสานของวัฒนธรรมเนี่ยมันทำให้หลายๆอย่างน่าดูยิ่งขึ้นแล้วมันก็มีเสน่ห์ดึงดูดนะจริงๆ
ใช่หนูเห็นด้วย
แล้วรู้ไหมว่าเราตากแดดกันเนี่ยเราเท่นะ
รู้
อ่ะยืนยืนตากแดด
ทำไมมันเป็นยังไง
อ่าเท่เท่พี่มั่นใจว่าเท่แต่พี่รู้สึกว่าเกรงใจสีผิวพี่มิ้นที่นิดนึง
เท่ๆกันสัก สักห้านาทีดิอ่ะ
เฮ้ย เจออีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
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 นี่แกอีกแล้วเหรอ
คนเดียวกัน
หนูจะหนู หนูไม่ทำอะไรเหรอหนูตามพวกพี่เหรอจะหนู
แอบตามมาใช่ไหมดูในไอจีใช่ไหมว่าเราอยู่ที่ไหน
อยากถ่ายรูปใช่ไหมถ่ายรูปไหมถ่ายแล้วที่หน้าไหม้หมดแล้วเนี่ย
เออมันรอบนั้นมีคนแบบกดติดตามหนูประมาณสามสี่พันคนอ่ะ
เหรอ
ตอนเนี้ยเออ
จริงป่ะ
เออหนูมาถ่ายนี่มาเธอหน้าพี่ไหม้แล้ว
อ่ะเร็วๆสงสารฟอสซิลหน่อยแล้ว
หน้าไหม้มาแล้ว
หนึ่ง
โอเคนะน้องจังหวัดหน้าเจอกันนะ
โอเค
บ๊ายบายพี่
บายบายน้อง
อย่าลืมทาครีมกันแดดนะน้องเดินเที่ยวอย่างเงี้ย
เออลงไอจีแล้วแท็กพี่มาด้วย
มดตัวน้อยตัวนี้
เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจ จะออกไปแต่ขอบฟ้า
หนูคิดว่าพี่เกน่าจะอยากฟังเพลงเร็วๆมากกว่าเพราะว่าขับรถไง
พี่ฟังได้ทุกเพลงแหละ ถ้าอายนั่งอยู่ข้างๆ
Journey The Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota.